สวัสดีครับสำหรับโปรเจกต์การ DIY ป้ายหน้าร้านกาแฟของผม หลังจากที่คลิปที่แล้วผมได้มีการอธิบายว่าเหตุผลที่ผมจำเป็นจะต้องมีการนำป้ายตัวอักษรพลาสวูดตัวนี้ลงมาก็เนื่องจากว่าผมมีประเด็นในเรื่องของภาษีป้ายที่มันค่อนข้างที่จะเยอะเกินไป แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าผมอยากจะมีการมาปลูกต้นไม้ตรงนี้สองต้นเพื่อใช้สำหรับบังแดดนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะมีเกรียงลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีน้ำยาแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำยาทินเนอร์ครับวิธีการทำของผมก็คือผมก็จะใช้น้ำยาแอลกอฮอล์มาทำการฉีดตรงบริเวณรอยต่อที่เป็นจุดยึดระหว่างกาวตะปูกับตัวอักษรพลาสวูดกับตัวแผ่น C Channel ลักษณะแบบนี้ครับซึ่งก็จะมีการฉีดเข้าไป หลังจากนั้นผมก็จะใช้เกรียงลักษณะแบบนี้ครับมาทำการค่อยๆแงะตัวอักษรพลาสวูดออกมาจากแผ่น C Channel นะครับซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาพอสมควรอยู่ การแงะตัวอักษรพลาสวูดออกมาได้แล้วครับหนึ่งตัว ซึ่งก็จะทำให้พื้นผิวที่แงะออกมามีลักษณะแบบนี้ครับผมก็คงต้องมีการมาทาสีทับอีกทีหนึ่งถัดไปก็จะมีการแงะตัวอักษรพลาสวูดที่เหลือหลังจากนี้ทั้งหมดนะการแงะตัวอักษรพลาสวูดลงมาทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับถัดไปผมก็จะใช้สีมาทำการเก็บรายละเอียดตรงบริเวณรอยที่มีการดึงออกมาตรงบริเวณแผ่น C Channel ด้านหน้า ซึ่งผมก็จะใช้สีดำด้านของยี่ห้อ เอ็น โอ ซี เช่นเดิมครับเดี๋ยวลองไปทำกันครับ
ทำการทาสีเก็บรายละเอียดตรงบริเวณแผ่น C Channel เสร็จแล้วครับในขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการนำตัวอักษรพลาสวูดที่เป็นภาษาไทยมาติดบริเวณด้านหน้าตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราตามกันต่อในคลิปถัดไปครับ